กับข้าวมาแล้วนะครับ มีปลาคังลวกจิ้ม ปลาคังผัดชา ผัดโป๊ยเซียน ไข่ยัดไส้ แล้วก็หอยจ้อนะครับ
วัน <laughs> ว่ายน้ำ
ไม่เคยเห็นก็ว่ายซะ
บ่าวต้นไม่เคยเห็นแม่น้ำโขงนะครับ
โอ้โหน้ำเยอะมากเลยเคยเห็นนะน้ำโขงแต่ว่าไม่เคยเห็นน้ำเยอะขนาดนี้
เออวันนี้น้ำขึ้นวันนี้น้ำขึ้น
ใช่ครับ
เอาแล้วก็มาน้ำลงใช่ น้ำขึ้น สงสัยเมืองจีนปล่อยลงมาแล้วว่ะ
เออที่มันมีข่าวครับ
กักน้ำไว้จนท่วมบ้านท่วมเมือง
ฝั่งตรงกันข้ามคือ แขวงสวรรณเขตนะครับ ของสปป.ลาว
นี่นะวิธีการกินที่ถูกต้องนะต้องใช้ช้อนกลางด้วยนะครับทุกท่าน แล้วนี่นะต้องมีเครื่องเคียงพริกนี่นะ แต่ทั้งอะไรนะ ข่าขิงข่าตะไคร้อะไรกินรสกินมันโลดช่วงนี้
สมุนไพร ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด
ซัดมันเข้าไป
ไกลมากเลย4 ชั่วโมงเกือบ5
ผัดชาปลาคัง เอาชิมครับ
อะไรเนี่ยเอามาเตรียมไลฟ์สดเลย
เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหใครลงทุนซื้อแบบอย่างดีเลย
อร่อย
พี่ดำเหรอ
ใช่ใช่
เฮีย เซตนี้แหละผมทำ มีคนขโมยผมไปเพราะเอาไว้ในห้อง ผัดชาปลาคลังเนี่ยนี่เมนูเด็ด
แล้วก็ปลาคังลูกจิ้ม
ปลาคลังลวกจิ้ม ผัด 2 เดือนเต็มนะฮะ ผอมผิดหูผิดตาไปเลย
ผมดีใจที่คุณไม่เจอผม
<laughs> ผมคิดจะไม่เจอ
นะคุณไม่เจอผมผมดีใจมากเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับเห็นพวกเขาทำกันก็เอามั่งครับผม
นี่นะครับผม เอามั่งคอนเทนต์แต่ละคนแต่หน้าแต่ละคนนะ มือถือกล้องกันทุกคนเลยนะครับนี่แหละครับสไตล์ยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์
สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะฮะไม่มีอะไรมาก นะครับแค่อยากพูดอีกสักนิดนึง ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ ริมแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับ นี่ครับอยู่ริมแม่น้ำโขงครับแล้วก็ อยู่ริมแม่น้ำโขงเนาะเดี๋ยวเปิดหน้ากล้องดีกว่า นี่ฮะ นี่ฮะอยู่ริมแม่น้ำโขงครับพี่น้อง นะครับอยู่ริมแม่น้ำโขงครับ พอดีว่าจะไม่ขึ้นนะฮะ พอดีเห็นเบาต้นมาแล้วก็เลยเอาสักหน่อยหนึ่งครับนี่เห็นไหมครับ
โอ้ไลท์เลยนะเนี่ย
นะฮะ นะครับ นะครับฝั่งลาวครับฝั่งนู้นครับ นะฮะ นี่ฮะ นี่ฮะวันนี้พา ดัมมี่กับ เบาต้นมาทานอาหารครับนี่ ที่ยืนอยู่นู่นครับ นะฮะ ดัมมี่อยู่นู่นครับแล้วก็เนี่ยอาหารซัดกันไปลวก ซัดกันไปช่วงนึงแล้วถ้าอยากดูแบบเต็มๆไปดูใน Facebook นะฮะมันมีการถ่ายรูปเรียบร้อยไปแล้วอันนี้หลังจากลบกันมาช่วงหนึ่ง นะครับ นะฮะพอดี เบาต้นมาถึงพอดีนะครับก็เลยชวนเบาต้นทานข้าว นะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งริมแม่น้ำโขง แล้วก็ดัมมี่ด้วย นะฮะ ผมก็นั่งทานบรรยากาศชิลๆนะฮะ สวยจริงๆครับ ช่วงนี้น้ำโขงเนี่ยน้ำขึ้นนะเนี่ยน้ำขึ้น นะฮะ น้ำขึ้นนะฮะน้ำขึ้น ก็เลยอยากจะพูดคุยกับท่านอีกสักเล็กน้อยคงไม่รบกวนเวลาท่านนาน นะครับเพียงแต่เห็นเบาต้นมาพอดีก็เลยเนี่ยมันมาแล้วครับเนี่ย
โอ้โหไลฟ์สดแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย เบาต้นมาพอดีครับ รู้สึกว่าสภาพอาการน่าจะดีขึ้น นะน่าจะดีขึ้นนะสภาพดูหน้าตาอ้วนขึ้น นะครับ
กินข้าวไหมครับกินข้าว
แล้วก็นี่ฮะ
ไลฟ์สดเหรอโอ้โห
สด
สุดยอด
ไม่บอกเราเลยนะ
ไม่บอกอะไร
นี่
แอบขึ้นคนเดียวอีก
ไอ้คู่นี้เวลามันเจอกันนะมันเข้าขากัน นะฮะ มันเข้าขากันครับไอ้คู่นี้ฮะเนี่ยเดี๋ยวดูมันกินข้าว
อืม
มึงทานยาเบาหวานหรือยังเนี่ย
ไม่มี
บอกเตือนมันก่อนครับไอ้เบาต้นเป็นเบาหวานครับนะ
อืม
ครับ แล้วก็บรรยากาศที่นี่ร้านอาหารที่นี่ก็ สบายๆครับใต้ต้นไม้นะ แล้วก็ท่านดูดิครับบรรยากาศสวยๆ ที่สำคัญที่สุดครับอยู่ริมน้ำครับนี่ เห็นไหมฮะท่านเห็นไหมฮะ
แม่น้ำอะไรเนี่ย
แม่น้ำแม่โขง <laughs> หมอต้นอย่ากินเยอะนะเขาบอก
อืม
คุณแม่ก็บอก อย่ากินเยอะนะลูกเดี๋ยวอ้วน
<laughs> ไม่ทันแล้วครับ
ที่สำคัญที่สุดเดี๋ยวเปลืองทนายครับเดี๋ยวเปลืองครับ <laughs> หมอต้นอย่ากินเยอะนะมันเปลือง
<laughs>
<laughs> ดูมันเดี๋ยวมันไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ นะฮะมาบอกมันไม่ไหวแล้วมัน
หิวหิวมาก
เขาอะไรอะอกหัก มันบอกอกหักแล้วมันต้องกินครับมันบอกเงี้ย
<laughs> อ่า
คนบางคนดีนะทุกท่านอกหักแล้วกินอ่ะ คนอย่างเบาต้นบอกอกหัก
หิว เออไม่ออกหักหรอก
แล้วอย่างดัมมี่จะเหลืออะไรครับ
<laughs>
ดัมมี่เมียทิ้ง อุ้ยพูดไปแล้ว อุ้ยพูดไปแล้วด้วย ดัมมี่เมียทิ้ง
โสดใช่ไหมครับ
<laughs> นะ
โสดใช่ไหม
ตอนนี้ดัมมี่โสดนะฮะทุกท่าน ก็ บรรยากาศสบายๆก็เลยไลฟ์สดจริงๆว่าจะไม่ไลฟ์แล้วแต่ว่า เห็นแต่ละคนตั้งกล้องท่านดูเลยครับเนี่ยโดนตั้งกล้องเนี่ย เรากลัวเสียเปรียบ <laughs> นะฮะ น้องใหม่สมัครฮ่าฮ่าฮ่าอะไรเนาะเดี๋ยว สวัสดีคุณธนพรนะฮะคุณกำภูเหรอฮะ บอกต้นกินหน้าอร่อยจังดูดิฮะทุกท่าน
มา
เดี๋ยวเปิดกล้องให้ดูเดี๋ยว
เวลากินนะครับเวลานี้หิวมากครับ
ดูดิ คือมันไม่พูดอะไรเลยครับทุกท่าน มันไม่พูดพร่ำทำเพลงมันมาถึงมันบอกทนายอย่าเพิ่งคุย ขอเวลาผมก่อน นะ มันจ้วงเอาจ้วงเอา นะเอาเมนูหน่อยไหมเมนูหน่อยไหมเอาของหวานไหมอุ้ยไม่ได้ของหวานไม่ได้นะ ว่าจะซื้อทุเรียนให้เบาต้นกินนะสัก3 ลูก นะให้น็อกไปเลยครับนะ ทุกท่านดูหน้าตาคนอกหักครับ แล้วก็
ไม่หักแล้ว
นี่เนี่ยอาหารนะมีปลาคังลวกจิ้มนะฮะ ผัดโป๊ยเซียนนะครับแล้วก็ปลาคังผัดชาไข่ยัดไส้แล้วก็หอยจ้อปู ดามี่สั่งเพิ่มไหม
กินให้หมดก่อนครับทานให้หมดก่อน
พี่หมดกันนะ แล้วก็ผมก็นี่ฮะดื่มโซดา
ครับผมโซดามันดีกว่าน้ำอัดลมนะครับมันไม่มีน้ำตาล
เขาบอก ว่าอี ต้นหิวค่ะทนาย
รถขวด <laughs> นี่ข้าวเที่ยงผมเนี่ยข้าวเที่ยงเขาเสร็จก็เย็นเลยเรียบร้อย
อ้าว จะบ้าเหรอเนี่ยเพิ่งจะลงมาจากตรงนู้นเนี่ย เอ้าเดี๋ยวดิ เฮ้ยอะไร นะครับ คือแดดก็ไม่ร้อนด้วยนะฮะแล้วก็ ทานไปชมวิวไปนะครับ นะฮะ มาจันทบุรีเมื่อไหร่บอกนะครับจะพาไปทะเลโอ้โห มีพี่เขาชวนไปทะเลจันทบุรีเว้ยเพื่อน
ให้หมดโควิดก่อนนะ
อย่างถ้าไปเดี๋ยวไอ้เบาต้นไปกับดัมมี่ไปรับรองท่านเลี้ยงไม่ไหว นะ
กินเยอะนะผมกินจุนะ
ทนายมาอังกฤษนะคะอุ้ยไหวไหมอังกฤษ
<laughs>
ท่านทนายเสียงมีอำนาจมากค่ะ ถ้ามีอำนาจเดี๋ยวผมจะสั่งไอ้ต้นเดี๋ยวนี้นะครับไอ้ต้นจ่ายตังค์
ครับ
อ้าวเฮ้ยมีอำนาจจริงครับ มันบอกครับครับ <laughs> ไม่รู้มันตอบด้วยมึนๆหรืออะไรบาย
บ๊ายบาย
บาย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 
เหมือนเด็กเลยแม่งเหมือนกับพาเด็กมากินข้าวครับผมเนี่ยนะ